เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ Hype กันพอสมควรเลยนะครับ หลังการเปิดตัวตัวอย่างแล้วก็ gameplay มาสำหรับ Black Myth Wukong หรือคือหงอคงของเรานั่นเองฮะ โดยทั้งในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยดูจะตื่นเต้นกันสุดๆเลยฮะ โดยเฉพาะที่จีนเนี่ยยอดวิวถล่มทลายมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มาจากที่จีนด้วยนั่นเอง ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยก็มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ แล้วก็พวกภาพกับ gameplay อย่างที่เราน่าจะรู้กันนั่นแหละฮะ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆคือว่ามีตาแก่คนนึงเนี่ยกำลังบ่นอะไรของแกก็ไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับตำนานแล้วก็เรื่องเล่าของหงอคง แกก็เล่ายืดเยื้อไปเรื่อยเรื่องสองเรื่องนะครับ แล้วก็มาสรุปที่ว่ายังไม่มีใครเนี่ยได้ฟังเรื่องที่แกจะเล่าต่อไปนี้แน่นอน ซึ่งแกก็เริ่มเล่า แล้วภาพก็เปิดตัว gameplay ให้เราได้เล่นกันครับ ง่ายๆเลยก็คือว่าเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นเรื่องที่ตาแก่คนนี้เล่าครับผม
还有人说，西游从来都没有发生过，它只不过是说书人杜撰的一只猴子。
ซึ่งเนื้อเรื่องใน gameplay ผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนทั้งภาคแล้วก็ซับไตเติลเลยครับ แต่ช่อง Au Awesome เนี่ยเขาก็ทำซับไทยแปลภาษาจีนให้ด้วยนะ ถือว่าสุดยอดมากๆครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ของแกไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ ไปดูกันได้ แล้วหลังจากที่ผมไปดูเนื้อเรื่องในส่วนของ gameplay มา ก็คือว่าหงอคงเนี่ยแกแปลงกายเป็นจักจั่นลอบเร้นเข้าไปในดงศัตรูครับ ระหว่างทางก็สู้ไปเรื่อยผสมกับการลอบเร้นนะฮะ
那些狼崽子看不见，别以为就能过了老子这关！
แต่จู่ๆเนี่ยก็มีเสียงของใครไม่รู้ครับ บอกให้หงอคงระวัง แล้วก็บอกให้ตามเสียงแกไป พอตามไปถึงนะครับ แกก็ปรากฏตัว แล้วก็บอกว่าแกเนี่ยเป็นเทพ บอกอีกนะครับว่ารอหงอคงมานานแล้ว แถมยังพูดทิ้งท้ายอีกนี้นะครับว่าหงอคงเนี่ยคล้ายใครบางคน จากนั้นก็เล่าประวัติวัดข้างหน้านะฮะที่จะให้หงอคงไป เล่าไปไม่ทันไรนะครับ ก็มีเสียงเห่าหอนดังกึกก้อง แกก็เลยตื่นตระหนกแล้วก็หายตัวไป แถมบอกอีกว่าค่อยเจอกันข้างหน้านะ
等你过了前面的栈道，咱们自会再见。
พอหงอคงเดินทางมาหน้าทางเข้านะครับ แกก็โผล่มาเตือนอีกว่าอย่าเสียงดัง เดี๋ยวมันตื่น แถมบอกอีกนะครับว่ามันเนี่ยเก่งมากๆ แนะนำให้หงอคงเนี่ยหนีไปซะ ทิ้งท้ายด้วยการขู่อีกนะครับว่าถ้าจะลุยเนี่ยถอยกลับไม่ได้แล้วนะ แน่นอนนะครับว่าหงอคงเนี่ยก็ลุยสิฮะ
回不了头啦！
แล้วพอลุยจนชนะตัวที่ตาแก่คนนี้พูดถึงนะครับ แกก็กำลังจะเผด็จศึก แต่ดันมีหงอคงอีกคนนึงมาขวางไว้ แล้วก็จบเนื้อเรื่องจากในตัวอย่างครับผม ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องตัวอย่างที่ทำได้น่าสนใจเลยนะฮะ หลายคนก็คงสงสัยแหละว่าไอ้หงอคงอีกคนนึงเนี่ยเป็นใคร ซึ่งผมเองก็สงสัยนะ แต่ก็อย่างว่าครับ เกมจริงออกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็คงจะได้รู้กัน ในส่วนของ gameplay ภาพอะไรพวกเนี่ยผมอยากให้ไปดูกันเอาเองนะฮะ เพราะว่าของพวกนี้นะครับต้องเล่นจริงเท่านั้นนะครับถึงจะบอกได้ว่ามัน work ไหม ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับผม โดยทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็ยังเป็นแค่ Pre-Alpha นะ หมายความว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเกมจริงๆที่เราจะได้เล่นกัน แถมตัวเกมจริงสามารถดีหรือว่าแย่ได้กว่านี้อีกนะครับผม อีกอย่างก็คือเกมนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายที่ชัดเจนนะ เพราะทีมพัฒนายังเป็นแค่ทีมเล็กๆครับ ซึ่งเขาก็ใช้การโปรโมทเนี่ยเพื่อหาคนเข้าไปร่วมทำโปรเจกต์จนเสร็จนั่นแหละฮะ ถ้าใครมีความสามารถก็ลองไปติดต่อดูนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกเหมือนกันครับผม เอาล่ะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมหามาให้ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะฮะ บายจ้า